สวัสดีค่ะ เรามาจากร้านค้า COSSS PACKAGING ร้านค้าของเราจำหน่ายขวดเซรั่ม หลอดครีม ขวดพลาสติก และเครื่องจักรผลิตเครื่องสำอางแบบครบวงจรนะคะ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำขวดดรอปเปอร์ ขวดเซรั่ม ขวดอโรมาหรือขวดน้ำมันหอมระเหย รหัส GB20-PURE นะคะ แบบบ้วน ซึ่งจะมีอยู่2ขนาดนะคะ 30 ml จะเป็นแบบขุ่นค่ะ 40 ml จะเป็นแบบใส ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะจะมีลักษณะโดดเด่นเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบ ไปด้วยตัวขวดค่ะ มีฝา มีจุกค่ะ มีหูรูดค่ะ มีหลอดแก้วไว้สำหรับดูดสาร โดยจุกนะคะ ทางร้านจะมีให้ลูกค้าเลือก 2 สีก็คือสีดำและสีขาว และมีฝาหลากหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกตามความต้องการเลยนะคะ สินค้ามีสต็อก มีสินค้าพร้อมส่ง หลักหมื่นถึงแสนชิ้นนะคะ สินค้าของเรารับประกันชำรุดหรือแตกทุกชิ้นเลยนะคะ การจัดส่งเราสามารถจัดส่งแบบด่วนให้ลูกค้าได้ ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลได้รับสินค้าภายใน 1 วัน ต่างจังหวัดไม่เกิน 2-3 วัน หากลูกค้าต้องการสั่งจำนวนมากๆ หรือทำงานสกรีน สามารถติดต่อได้ที่ 02-373-0128 หรือ Line Official @COSSS ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการชมสินค้าของเราเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.cosspackaging.com อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ